เอาภาพมาดูกันก่อน
ครับ
เมื่อช่วงเช้าเนี่ยเอาภาพมาให้ดูกันแล้ว แล้วให้ทุกคนลองทายกันดูว่า เมื่อมีผู้โพสต์ Facebook ว่าทายซิว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้ามือของเรามีลักษณะของตุ่มแดงๆแบบนี้ แล้วพอพลิกอีกข้างหนึ่งอุ้ยมันเป็นทางเลยอะเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นนะ ไม่สบายหรือเปล่าติดเชื้อหรือเปล่าอ่ะทายกันถูกไหมฮะคุณผู้ชมครับ
อืม
สิ่งนี้เกิดขึ้นจากพยาธิครับ
น่ากลัวมาก
ตกใจมากเลยนะ ตอนแรกเอ๊ะสะกิดถามพี่โจโรคติดต่อปะเนี่ยพี่
ไม่ติด
ไม่ติดนะ
ไม่ติด ไม่ติด
โอ้โหคุณผู้ชมครับมาเตือนภัยกันหน่อยครับ อย่างที่เล่าไปนี่แหละครับว่าในโลกโซเชียลมีคนมาโพสต์บอกว่าทายกันหน่อยเกิดจากอะไรก่อนเฉลยว่าเป็นพยาธิครับ โดยเจ้าของมือนี้เขาบอกว่าเจ้าตัวเนี่ย เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นนะ วันที่ทำโน่นทำนี่ทำนั่นเนี่ยก็ทำอะไรทั้งวันนะ วิธีการที่เขาบอกคือว่าเขาบอกว่าคือก่อนหน้านี้หนึ่งวันเขาไปนั่งถอนหญ้ามาทั้งวันเลยครับพอตกนอนกลางคืนเอ๊ะมือมันเริ่มคันพอคันก็เกาพอเกาตื่นเช้ามาพอสว่างปั๊บเฮ้ยทำไมที่มือตัวเองมันมีตุ่มน้ำใสๆก็คันมากขึ้นแล้วรู้สึกเหมือนกับว่าในผิวหนังของเรามันมีอะไรบางอย่างไชไปมาใต้ผิวหนังบางคนบอกโอ้โหอาร์มเล่าแล้วขนลุกเลยขนลุกเหมือนกันนะครับหลังโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปหลายคนเข้ามาเม้นต์กันเยอะมากไปสอบถามผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะครับท่านหนึ่งครับเป็นผู้เชี่ยวชาญครับด็อกเตอร์ณัฐพัฒน์รัตนพิทูลครับผู้เชี่ยวชาญและที่ปรึกษาศูนย์วิจัยโรคปรสิตสำนักวิชาแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับเจ้าตัวบอกแบบนี้ครับว่าที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจไปมันเกิดขึ้นได้เรื่อยๆตกใจกว่าเดิมอีกฮะ
อืม โอ้โฮ ก็ภาพมันน่ากลัวไง
มันเป็นโรคที่เกิดขึ้นจากตัวอ่อนพยาธิไชผิวหนังทีมข่าวถามต่อเลยพยาธิอะไรครับคุณหมอ
อืม
มันเป็นตัวอ่อนพยาธิปากขอในสัตว์ในสัตว์คุณหมอแน่ใจเหรอในสัตว์ใช่ในสัตว์มันจะเกิดขึ้นกับสุนัขหรือแมวแต่ถ้ามันเข้าสู่ร่างกายมนุษย์เนี่ยใจเย็นๆไม่ต้องตกใจไปเดี๋ยวมันก็ตายตกใจกว่าเดิมอีกครับ
อืม อืม
คือคุณหมอตกลงยังไงเนี่ยรักษายังไงดีคืออย่างนี้ต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่ว่าคนที่โพสต์เนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยไปถอนหญ้ามาทั้งวันตกกลางคืนรู้สึกคันตื่นมามีตุ่มน้ำอันนี้อาการมันใช่เลยแล้วก็รู้สึกเหมือนกับมีตัวอะไรบางอย่างมันไชใต้ผิวหนังอันนี้ก็ตรงอีกเหมือนกันแต่บอกก่อนว่าเอาจริงๆนะในแต่ละวันเนี่ยไอ้เจ้าพยาธิตัวเนี้ยถ้ามันฟักตัวออกมาแล้วเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ไปมาได้วันหนึ่งเนี่ยไม่ถึงสองเซนแต่แหมคุณผู้ชมวันละสองเซนน่ะ
มันก็ไปเรื่อย ๆ นะ
ถูกครับแต่คำถามคือว่าอันตรายแค่ไหนมันก็จะคันๆนะหนูแต่ไม่อันตรายถึงชีวิตครับเพราะพยาธิปากขอที่มาเติบโตในร่างกายคนมันจะไม่สามารถพัฒนาเป็นพยาธิปากขอเต็มวัยได้ครับปกติแล้วมันจะหายเองแต่แน่นอนล่ะใครเจอแบบนี้เข้า
โอ้โฮ สภาพแบบนี้คือ เออคือต่อให้มันไม่ต้องโตเต็มวัยเนี่ย เห็นแค่เนี้ย อาร์มไปหาหมอไปอาร์มไม่ได้เป็นนะแต่ถ้าเป็นผมนะแบบไปเหอะไปนะ
ไม่ได้เป็น
ช่วยรบรบกวนเหอะไปหาหมอ
ลาพักได้เลยเออแต่คุณผู้ชมคำถามคือว่า
เออ จริงอุ้ย
เกิดมาได้ยังไง แล้วมันมักอยู่ในที่ไหนเพราะหลายคนบอกอ้าวฉันก็เพิ่งถอนหญ้าเมื่อกี้นี่เอง
เออ เนี่ยเนี่ยมันก็คันอยู่นะ แต่ว่าไม่ไม่ได้มีเป็นอย่างนั้นนะ
อ่ะคุณผู้ชมครับคือส่วนใหญ่อย่างที่บอกครับว่ามันจะมาจากใน หมาในแมวครับเพราะฉะนั้นแล้วที่มักจะพบก็คือในอุจจาระของหมาแมว
ฮะ
แล้วตัวอ่อนเนี่ยเวลาที่อุจจาระเนี่ยมันก็จะอึส่วนใหญ่แล้วมันก็จะอึลงบนสนามหญ้า
ของถ้าเป็นหมาใช่ไหมถ้าเป็นแมวก็จะเป็นแบบในกระบะทรงกระบะทราย
ใช่ ก็มีโอกาสเหมือนกันเพราะว่าถ้าหากว่า
หรออันนี้ก็ต้องตักให้ระวังนะ
พยาธิปากขอเนี่ยมันอยู่ในตัวสัตว์มันอาจจะออกมาจากตัวอุจจาระของสัตว์เหล่านี้ได้โดยเฉพาะไข่ของมันพอออกมาแล้วเนี่ยก็เลยเป็นไปได้เหมือนกันที่ว่าตัวอ่อนเหล่านี้จะไปฟักในดินในทรายและพอเราไปสัมผัสโดนแล้วร่างกายของเรานั้นมีบาดแผลเล็กน้อยมันก็จะพยายามไชเข้าสู่ผิวหนังแล้วก็พยายามเคลื่อนที่เพื่อจะไปสู่จุดที่มันสามารถโตเต็มวัยได้เพียงแต่ว่าอย่างที่คุณหมอบอกแล้วครับมันเต็มวัยไม่ได้ในร่างกายมนุษย์
อืม อืม
มันก็เลยพยายามที่จะใช้หาทางออกสุดท้ายมันจะตายเองครับ
โอ้ย
ถ้ากรณี สุนัขแมวเขาไปอยู่บริเวณนั้นน่ะเขาก็จะได้รับเชื้อโดยการที่พยาธิชัยเข้าไปใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเป็นคนไปนอนไปนอนตามหาดทรายหรือไปทำงานตามพื้นดินหรือนอนตาม ที่ชื้นแฉะก็จะติดเชื้อได้โดยพยาธิมันก็จะชัยผ่านผิวหนังแต่ด้วยการที่เขาไม่ใช่พยาธิสำหรับคนเรา มันก็ มันไม่สามารถเจริญเติบโตได้ก็จะอยู่ได้ประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์พยาธิก็จะตายมันไม่ได้ร้ายแรงให้ถึงกับเสียชีวิตครับมันก็จะ ทำให้เกิดอาการคันหรือแพ้ โดยบางบางคนก็ไม่แสดงอาการ
โอ้ย
ประเด็นสำคัญครับพี่โจครับ
น่ากลัวมากอ้าวคือเมื่อกี้หมอบอกว่าอยู่ได้ถึงสี่สัปดาห์สี่อาทิตย์ ถ้าเป็นพี่พี่ตายก่อนพยาธิแล้วนะ เห็นมือเห็นมือตัวเองเป็นแบบนี้ โอ้ยไม่ไหว
เครียดนะ
โอ้โหกลัวแล้วคนอื่นเขาเขาจะรังเกียจไหม ถูกป้าเราอธิบายอ๋อมันเป็นพยาธิแหละครับไม่ไม่เป็นไรไม่ติดนะเห็นแค่นี้ก็กลัวจะแย่เรา
เออ อ่า แล้วไม่ใช่อะไรผมอ่านข่าวนี้ไปนะพี่โจก็นั่งเกามือตัวเองอยู่
<laughs> ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
คืออ่ะพอแล้วพอแล้วทีมงานพอแล้วพอแล้วเผื่อหลายคนกินข้าวกันอยู่อ่ะวิธีการหลีกเลี่ยงก็คือพยายามอย่าไปเดินเท้าเปล่าบนดินบนทรายบนสนามหญ้าหรือถ้าจำเป็นจริงๆถ้าไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับ ในดินในทรายในหญ้าเนี่ยล้างมือให้สะอาดโดยเฉพาะก่อนรับประทานอาหารคือไม่ใช่ว่าพอหยิบจับโดนแล้วไปกินข้าวต่อเนี่ยบางทีมันเข้าไปต่อได้ด้วยนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการที่จะนำเอามูลของอุจจาระหรือว่าของหมาของแมวเนี่ยไปทิ้งตามที่ต่างๆเพราะมีโอกาสอย่างยิ่งถ้าหากว่าสัตว์เลี้ยงของเราไม่ได้รับการกินยาขับพยาธิหรือถ่ายพยาธิมีโอกาสอย่างยิ่งที่จะเจอพยาธิปากขอแบบนี้นะครับแล้วก็
อืม
คุณหมอย้ำอีกทีว่าอ๋อพบบ่อยโดยเฉพาะในพื้นที่เขตร้อนอย่างไทยเรานี่แหละครับโอ้โหขนลุกเลย
ก็แสดงว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับแต่ยังไงก็ดูแลตัวเองดีๆนะคุณผู้ชม
ฮะ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ